ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองมั่นใจมาตรการรับมือกำลังพลเรือรบสหรัฐ ห้าพันสี่ร้อย นาย พักผ่อนพัทยา ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง ยืนยันความพร้อมด้านความปลอดภัย และการอำนวยความสะดวกจราจรสำหรับกำลังพลเรือรบสหรัฐจำนวน ห้าพันสี่ร้อย นาย ซึ่งจะใช้เวลาพักผ่อนในพัทยาช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ โดยเรือรบสหรัฐทั้งสี่ลำจะจอดเทียบท่าเรือที่จังหวัดชลบุรี ตำรวจภูธรภาคสองได้วางมาตรการเข้มข้นทั้งการดูแลความปลอดภัยเรือรบและกำลังพล พร้อมเพิ่มกำลังสายตรวจในเครื่องแบบและหน่วยพิเศษ โดยมีการประสานงานกับฐานทัพเรือสัตหีบและหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อให้การดูแลเป็นไปอย่างราบรื่น พลตำรวจโทยิ่งยศยังจะจัดตั้งกลุ่มประสานงานเฉพาะกิจเพื่ออำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแก่กำลังพล พร้อมกันนี้ยังได้ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี หากพบเบาะแสแจ้งตำรวจได้ที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนค่ะ